ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ความจริงที่เกิดขึ้นคือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ติดอันดับ สิบ จังหวัดยากจนของประเทศมานับ สิบ สิบ ปี ในทุกภูมิภาค ปัญหาความยากจน ส่วนหนึ่งมาจากการที่ประชากรส่วนใหญ่ทำเกษตร เป็นแรงงานนอกระบบที่มีรายได้ไม่แน่นอน แต่พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีปัญหาที่ซ้ำซ้อนมากกว่านั้น ด้วยปัจจัยพื้นฐานการผลิต ทั้งขาดแคลนน้ำและดินที่มีทั้งดินทราย ดินเปรี้ยว และดินเค็ม ด้านสังคมมีปัญหาความเหลื่อมล้ำทั้งด้านสาธารณสุขและการศึกษา เด็กจำนวนมากขาดอาหาร ขาดภูมิคุ้มกันโรค ขาดแคลนหนังสือ ขาดทักษะการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน และไม่ได้เข้าเรียนในระดับมัธยมศึกษา อีกทั้งมีความรุนแรงจากการก่อความไม่สงบคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงยากจนนัก รวมถึงมีความสามารถในการสร้างมูลค่าการผลิตสินค้าต่อประชากรหรือ จี อาร์ พี per capita และอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจอยู่ที่เพียงครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ยประเทศ ขณะที่รายได้ของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีเพียงครึ่งหนึ่งของคนทั้งประเทศ ปัญหาความยากจนยังคงทวีความรุนแรงขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัดส่วนคนจนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้อมูลเหล่านี้ก็พิสูจน์ได้ว่า เศรษฐกิจกับความมั่นคง เกี่ยวเนื่องพัวพันกันอย่างแยกไม่ออก อุปสรรคสำคัญหนึ่งของการพัฒนาคือความไม่เข้าใจที่เกิดจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม Pidthong หลังพระจึงได้น้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสร้างต้นแบบการพัฒนาขึ้นในหกหมู่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้บูรณาการการทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระบวนการของ Pidthong หลังพระเริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหาและความต้องการของชาวบ้าน จัดทำเป็นแผนพัฒนาหมู่บ้านให้เวทีประชาคมตัดสินใจ แล้วจึงเริ่มต้นการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการสร้างงานสร้างอาชีพเป็นอันดับแรก ในเวลาเพียง ห้า ปี ชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ย เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหก ล้านบาทต่อปี เกิดกระบวนการชุมชนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ มีกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนเกิดขึ้น ยี่สิบหก กลุ่ม มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับชุมชนอื่น มีแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ Pidthong หลังพระทำในสิ่งที่ทำได้ ทำโดยความคาดหวังว่าเศรษฐกิจที่ดีขึ้นจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความมั่นคง
อยากขอบคุณมากๆเลยจะได้มี อาชีพมีรายได้เสริมมี Pidthong นั่นแหละเป็นพี่เลี้ยงลงทุนแค่ไม่กี่บาทปีที่แล้วได้ขายสิบแปดตัวได้ห้าหมื่นสามดีใจ <laughs> แต่ก่อนนี่หมดหมดหมดพอเลี้ยงแพะนี่ก็พอมีเก็บ
มีการรวมกลุ่มกัน จากที่ว่าไม่เคยใส่ปุ๋ยปล่อยตามธรรมชาติ Pidthong เข้ามาเขามีกลุ่มให้ปุ๋ยให้อะไรบำรุงก่อนรวมกลุ่มต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็กดราคาถ้าว่าเรารวมกลุ่มนี้เราจะต่อรองราคาได้เรื่องตลาดก็ได้กว้างขึ้น
Pidthong เข้ามาปั๊บเราจะได้ระบบน้ำมันเป็นน้ำที่มีค่า พี เอช ที่เหมาะกับการทำเกษตรเหมาะกับบริโภคหนึ่งสูบขึ้นหอสองกรองสามปล่อยที่ส่วนกลางเนี่ยเป็นที่น่าพอใจจากเดิมระหองระแหงกันน้ำไม่พอเรื่องนี้มาตอนนี้ไม่มีแล้วผักก็เจริญเติบโตถ้าเขามีโอกาสข้างหน้าเราต่อน้ำต่อเติมเข้าไปเขาขยายไปหลังบ้านมูลค่ามันจะเพิ่มอีกสองเท่าต้องช่วยกัน
เมลอนเราจะปลูกประมาณเจ็ดสิบวันก็ได้ประมาณหมื่นห้าหรือถึงสองหมื่นดีค่ะได้ช่วยครอบครัวด้วยค่ะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายค่ะ
แต่ก่อนฝายนี้ก็ ทำมาตั้งนานและเป็นสิบสิบปีกว่าแล้วเนาะฝายนี้ก็ชำรุดไม่เคยมีการซ่อมแซมเลยไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเพราะว่าน้ำกักไม่ได้กักลงสู่นาสู่สวนทุเรียนที่เอาของก็ไม่ได้แล้วก็มันกัดเซาะริมฝั่งเนี่ยเข้ามาสวนมังคุดเขาหมดเลยสร้างความเสียหายแต่พอโครงการ Pidthong เข้ามาก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ได้มีประโยชน์กับชาวสวนทุกคนเป็นร้อยร้อยไร่ก็ว่าได้ค่ะดีขึ้นค่ะนาข้าวก็ได้รับผลประโยชน์
แต่ก่อนนั้นเป็นข้าวแห้ง ไม่มีน้ำหนักต้องตัดให้วัวกินอะไรแบบนี้แล้วบางทีมันไม่ออกเป็นรวงอ่ะบางทีต้องมาสูบน้ำใส่อพอได้ฝายก็เต็มเม็ดเต็มรวงมันก็ขายดีละ
พอได้โครงการตัวนี้มาน้ำก็มีตลอดน้ำบ่อที่ว่าแทนที่ว่าจากไม่มีกลายเป็นมีเพราะว่าน้ำตัวนี้จะได้ซึมลงไปในดินไปเป็นตาน้ำต่อจะได้ใช้ตลอดพอได้คูไส้ไก่ตัวนี้ก็มันก็ต่อเข้าสวนทันทีดีขึ้นกว่าเดิมลูกก็เริ่มสวยได้ดีกว่าเดิมประมาณเกือบครึ่งตัวนะสวนนี้ก็เจ็ดหมื่นได้เจ็ดแปดหมื่นเยอะกว่าปกติอยู่ประมาณสักสองหมื่นอ่ายิ้มเลยดีที่ว่าได้โครงการตัวนี้มาช่วย
ขายได้เป็นกอบเป็นกำแต่ก่อนบางทีก็ศูนย์หมดเลยแต่พอมาโครงการ Pidthong หลังพระเข้ามาสวนที่เราเคยได้ประมาณไร่นึงได้สักสองสามแสนตอนนี้ขึ้นมาได้สี่แสนสองค่ะเพราะเรามีน้ำใช้ไม่ขัดข้องเลยค่ะคูตรงนี้กักน้ำตรงนี้อย่าให้เขาได้มีประโยชน์ได้ใช้กับนาข้าวกับสวนทุเรียนมีความสุขแล้ว
ดีดีดีมากมีความสุขแล้วก็ข้าวก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกินก็เต็มปากเต็มท้อง <laughs>
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ Pidthong หลังพระ เชื่อในความร่วมมือของทุกคน จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนขยายวงกว้างสู่ทั่วประเทศ เมื่อสังคมเข้มแข็งประเทศไทยก็จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนไปด้วยกัน มาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของประเทศและของทุกคน